สวัสดีครับ รายการไฟฟ้าน่ารู้ by วสท วันนี้จะเป็นการบรรยายเรื่องการต่อลงดินตอน หลักพื้นฐานการต่อลงดิน โดยผมลือชัยทองนิล ประธานสาขาวิศวกรรมไฟฟ้า วสท จะเป็นการบรรยายเพื่อการเพิ่มพูนความรู้ทางวิศวกรรมไฟฟ้า ก่อนอื่นขอแนะนำตัวผู้บรรยายหน่อยนะครับ ชื่อลือชัยทองนิล ปัจจุบันเป็นประธานสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าของวสท ประวัติโดยย่อ เคยได้รับรางวัล AFIO Honorary Member Award หรือ CAFIO 31 ที่กรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย เป็นประธานสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าของวสท 2 สมัยนะครับ สมัยแรกเมื่อปี 54 ถึง 56 แล้วก็สมัยปัจจุบัน อดีตเป็นกรรมการสภาวิศวกรสมัยที่ 5 และ 6 เป็นอนุกรรมการ ทดสอบความรู้ความชำนาญการประกอบวิชาชีพ ระดับวุฒิวิศวกรและสามัญวิศวกร สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า วันนี้จะบรรยายเรื่องการต่อลงดินเป็นตอนแรกนะครับ จะพูดถึงหลักพื้นฐานการต่อลงดิน การต่อลงดินคืออะไร การต่อลงดินก็คือการใช้ตัวนำต่อระหว่างวงจรไฟฟ้า หรือบริภัณฑ์ไฟฟ้ากับพื้นโลกหรือพื้นดิน หรืออาจจะเป็นตัวนำอื่นก็ได้ที่มีขนาดใหญ่จนรับหน้าที่แทนโลกได้ ดังนั้นการต่อลงดินจึงไม่ได้หมายถึงเพียงการขุดหลุมแล้วก็เอาสายไฟหย่อนลงดิน แล้วฝังเพื่อให้อิเล็กตรอนไหลลงดิน แต่ต้องต่อกันอย่างดีในทางไฟฟ้า เพราะหมายถึงการต่อลงต้องเป็นการต่อที่มีความมั่นคงแข็งแรงถาวรและมีความต้านทานต่ำนั่นเอง ในมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าสำหรับประเทศไทยที่เราใช้อ้างอิงกันอยู่ในปัจจุบัน จะแบ่งการต่อลงดินออกเป็น2ส่วนด้วยกัน ก็คือการต่อลงดินของระบบไฟฟ้า กับการต่อลงดินของบริภัณฑ์ไฟฟ้า หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้านั่นเอง การต่อลงดินของระบบไฟฟ้าเราได้ประโยชน์อะไรบ้าง เราได้ลดค่ากำลังไฟฟ้าสูญเสียจาก capacitance กรณีสายส่งยาวมากๆ ลดแรงดันเกินเนื่องจากการลัดวงจรหรือจากฟ้าผ่าทำให้แรงดันไฟฟ้าวัดเทียบกับดินมีค่าแน่นอน เมื่อสายเส้นใดเส้นหนึ่งขาดลงพื้นจะสามารถวัดหรือตรวจสอบได้ ดังนั้นระบบไฟฟ้าที่ต่อลงดินจึงทำหน้าที่หลักๆ คือลดแรงดันไฟฟ้าเกินของวงจร ลดความเสียหายของอุปกรณ์ และหรือระบบไฟฟ้า เครื่องป้องกันทำงานได้ตามที่กำหนด ส่วนประโยชน์ของการต่อลงดินของบริภัณฑ์ไฟฟ้า ก็จะสามารถลดอันตรายจากไฟฟ้าดูดซึ่งเป็นอันตรายต่อชีวิตบุคคลและก็สัตว์ทั้งหลายนะครับ ลดความเสียหายที่อาจเกิดกับบริภัณฑ์หรืออุปกรณ์ไฟฟ้า ลดความเสียหายหรือโอกาสการเกิดเพลิงไหม้ การต่อลงดินของระบบไฟฟ้ามีหลายรูปแบบให้เลือกใช้ตามความเหมาะสม ซึ่งเราก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องด้วย เอาตัวอย่างการต่อลงดินที่จะพูดถึงก็คือระบบ Y มีการต่อลงดินโดยตรง ระบบเดลต้าไม่ต่อลงดิน ระบบ Y ไม่ต่อลงดิน ระบบเดลต้าต่อลงดิน เริ่มที่ระบบ Y มีการต่อลงดินโดยตรง ซึ่งก็เป็นระบบที่เราใช้กันอยู่โดยทั่วไปนั่นเอง ระบบนี้แรงดันไฟฟ้าวัดเทียบดินมีค่าแน่นอน แรงดันระหว่างเฟส B กับ neutral มีค่าแน่นอน ในระบบแรงดัน 230/400 โวลต์ แรงดันระหว่างเฟสกับ neutral ก็จะเป็น 230 โวลต์แน่นอน ระบบนี้เมื่อเกิดกระแสรั่วลงดิน เครื่องป้องกันก็จะทำงานปลดวงจร ยกตัวอย่างว่าเฟส C รั่วลงดิน จะมีกระแสไหลครบวงจรทำให้เบรกเกอร์ปลดวงจร เมื่อเบรกเกอร์ปลดวงจรความเสียหายก็จะน้อย แต่ว่าก็จะไม่สามารถใช้ไฟต่อได้ การใช้ไฟก็จะไม่ต่อเนื่อง ต้องซ่อมให้เรียบร้อยซะก่อน Solidly ground ดียังไง Solidly ground ทำให้เครื่องป้องกันปลดวงจรได้เร็ว เป็นผลให้จำกัด potential difference ระหว่างส่วนที่ต่อลงดินด้วยกันทำให้แรงดันของสายเฟสมีค่าแน่นอน จำกัดแรงดันเกินเนื่องจากฟ้าผ่าและ switching ต่อไปเป็นระบบเดลต้าไม่ต่อลงดิน ระบบนี้มีข้อดีคือเมื่อไฟรั่วจุดเดียวยังใช้งานต่อได้ อย่างรั่วอย่างเฟสนี่รั่วลงดิน ก็ยังสามารถใช้งานต่อได้ เพราะว่ากระแสไม่ไหลไม่ครบวงจร เครื่องป้องกันไม่ทำงานในอดีตจึงเป็นที่นิยมใช้กันมาก แต่ปัจจุบันก็พบว่ามีข้อเสียหลายประการซึ่งเดี๋ยวจะพูดต่อไป ข้อเสียแรกคือหาจุดต่อรั่วลงดินยากในกรณีที่รั่วจุดเดียว แต่เมื่อรั่วจุดที่ 2 เครื่องป้องกันก็ยังอาจไม่ทำงานอีก เช่น อีกเฟสหนึ่งรั่วลงดินจริงอยู่กระแสไหลครบวงจร แต่เนื่องจากว่าเป็นการไหลผ่านอิมพีแดนซ์สูง ความเสียหายก็อาจจะสูง ซึ่งเกิดกับระบบเดลต้าไม่ต่อลงดิน ระบบเดลต้าไม่ต่อลงดินแรงดันระหว่างสายเฟสด้วยกันจะมีค่าแน่นอน เช่น 400 โวลต์ แต่แรงดันระหว่างเส้นไฟกับดินมีค่าไม่แน่นอน แต่ในความเป็นจริงแล้วระบบนี้มันจะถูกต่อลงดินตลอดเวลาด้วยค่า capacitance ค่าหนึ่งแต่ว่ากระแสที่ไหลผ่านจะน้อยมากขึ้นอยู่กับค่า capacitance ระบบนี้เมื่อเกิดเฟสใดเฟสหนึ่งมีกระแสรั่วลงดิน เฟสที่รั่วลงดินแรงดันก็จะลดลงเป็นศูนย์เมื่อเทียบกับดิน capacitor จะถูก discharge แต่การรั่วนั้นเป็นการรั่วแบบแตะๆจากๆเมื่อสายที่แตะ ground หลุด capacitor ก็จะกลับมาชาร์จใหม่ แต่อาจจะไม่ได้เริ่มจากศูนย์เรื่องการแตะๆจากๆนั้นจะเกิดการชาร์จและ discharge ตลอดเวลา แรงดันในระบบก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งอาจมีค่าสูงถึง 6 หรือ 8 เท่า สูงกว่าค่าความเป็นฉนวนของสายไฟฟ้า อาจเป็นเหตุให้ฉนวนของสายไฟฟ้าชำรุดได้ นี่คือสาเหตุหนึ่งที่ในอดีตพบว่ามีการเกิดเพลิงไหม้จากการใช้ระบบนี้โดยหาสาเหตุไม่ได้ ระบบ Y ไม่ต่อลงดิน ระบบ Y ที่ไม่ต่อลงดิน จุด neutral ห้ามนำไปใช้งาน แรงดันที่ใช้งานก็จะใช้ได้แค่ระดับเดียวคือระหว่างเฟสด้วยกัน ส่วนเฟสกับ neutral ใช้งานไม่ได้ เพราะว่าแรงดันระหว่างเฟสกับ neutral มีค่าไม่แน่นอน ขึ้นอยู่กับว่ากระแสที่ไหลในแต่ละเฟสนั้นแตกต่างกันมากน้อยอย่างไร ส่วนข้อเสียอื่นๆก็เหมือนกับเดลต้าไม่ต่อลงดินตามที่ได้อธิบายไปแล้ว ระบบเดลต้าต่อลงดิน ปัจจุบันระบบนี้ก็ยังมีการใช้งานกันอยู่ พอสมควรในบ้านเรา การต่อลงดินก็เลือกเฟสใดเฟสหนึ่งต่อลงดิน ซึ่งก็มีข้อดีข้อเสียเหมือนกับระบบ Y ต่อลงดินนั่นเอง แต่ข้อเสียที่อาจจะเพิ่มขึ้นก็คือว่าระดับแรงดันใช้ได้แค่ระดับเดียวคือแรงดันระหว่าง line to line หรือ phase to phase เพราะไม่มี neutral ให้ใช้งานไม่เหมือนกับระบบ Y ต่อลงดิน ซึ่งเรามีแรงดันระหว่างเฟสกับ neutral ใช้งานได้ ระบบการต่อลงดินที่ใช้กันนั้นทั่วโลกนี้มีหลายระบบหลายแบบ ในมาตรฐาน IEC จึงกำหนดเรื่องการต่อลงดินไว้ เพื่อให้แต่ละประเทศสามารถเลือกไปใช้งานได้ โดยแบ่งการแสดงวิธีการต่อลงดินออกเป็นตัวอักษร 2 ตัวด้วยกัน ตัวแรกเป็นการพูดถึงการต่อลงดินของระบบไฟฟ้า ถ้าตัวแรกแสดงด้วย T หมายถึงระบบนั้นต่อลงดินโดยตรง ถ้าเป็น I หมายถึงแยกจากดินหรือต่อลงดินโดยผ่าน impedance ส่วนอักษรตัวที่ 2 จะพูดถึงความสัมพันธ์ของการต่อลงดินของบริภัณฑ์ไฟฟ้าหรือส่วนที่เป็นตัวนำเปิดโล่ง ถ้าแสดงด้วย T หมายถึงต่อลงดินโดยตรง ถ้าเป็น N หมายถึงส่วนที่เป็นตัวนำไฟฟ้าเปิดโล่ง ต่อลงดินกับจุดที่ต่อลงดินของระบบไฟฟ้าด้วยสายดิน ในระบบ TN อาจมีตัวอักษรเพิ่มขึ้น 1 ตัวหรือ 2 ตัวก็ได้ เช่นถ้ามีตัว C เพิ่มขึ้นก็หมายถึงว่าสายนิวทรัลและสายดินใช้เป็นเส้นเดียวกัน ถ้าเป็น S หมายถึงนิวทรัลกับดินแยกกันคนละเส้น ถ้าเป็น CS หมายถึงระบบนี้สายนิวทรัลกับสายดินมีทั้งส่วนที่ต่อร่วมกันและส่วนที่แยกกัน เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดต่อไปนะครับ ระบบ TT อย่างที่ผมบอก T ตัวแรกหมายถึงการต่อลงดินของระบบไฟฟ้า นี่คือ secondary ของหม้อแปลงไฟฟ้า ที่เป็น Y นิวทรัลของ Y ต่อลงดินโดยตรง ที่แสดงด้วยตัว T ส่วน T ตัวที่ 2 เป็นการพูดถึงการต่อลงดินของตัวนำเปิดโล่ง ตัวนำเปิดโล่งก็คืออาจจะเป็นเคสหรือเป็นกล่องของบริภัณฑ์ไฟฟ้าที่เปิดโล่งอยู่ที่เป็นตัวนำไฟฟ้า การต่อลงดินก็ต่อลงดินโดยตรงแบบนี้ ระบบนี้ก็มีใช้งานอยู่นะครับ อีกระบบหนึ่งคือระบบ IT I ตัวแรกหมายถึงระบบไฟฟ้าต่อลงดินโดยผ่าน impedance T ตัวที่ 2 หมายถึงบริภัณฑ์ไฟฟ้าต่อลงดินโดยตรง ส่วนระบบ TN ที่ผมบอกว่าจะมีตัวอักษรเพิ่มขึ้นมาอีก 1 ตัวหรือ 2 ตัว ถ้าเพิ่มด้วยตัว S หมายถึงว่า separate ก็คือสาย neutral กับสายดิน ก็คือสาย PE แยกมาคนละเส้นกัน เพราะฉะนั้นตัวนำเปิดโล่งก็จะต่อลงดินโดยผ่านสาย PE ไปลงดินที่ระบบไฟฟ้า ระบบ TNC ก็คือเป็นระบบที่สาย N หรือสาย neutral กับสาย PE เป็นสายเส้นเดียวกัน คือร่วมกัน ก็คือเป็น PEN นั่นเอง อีกระบบหนึ่งก็คือระบบ TNCS เป็นระบบที่ตัวนำ neutral กับสายดินหรือ PE มีทั้ง ส่วนที่ร่วมกันแล้วก็แยกกัน ช่วงแรกนี้เป็นช่วงที่ร่วมกันระหว่าง neutral กับ PE และมาแยกกันเป็น neutral เป็น PE ที่บริภัณฑ์ประธาน หรือว่า main switch นั่นเองระบบการต่อลงดิน ที่เป็น TNCS ตามมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้ากำหนดเพิ่มเติมขึ้นมา โดยกำหนดให้ สาย neutral PEN ตรงนี้นะครับ ต่อลงดินที่ main switch ด้วยอีกจุดหนึ่งเป็นการต่อลงดินเพิ่มเติม นี่ก็คือระบบ TNCS ที่ใช้งานอยู่ทั่วไปในบ้านเรานะครับ จากหม้อแปลงไฟฟ้ามาสาย neutral ต่อลงดินที่ main switch สาย neutral ต่อเข้ากับสาย PE หรือสายดิน และก็จบนะครับ เป็นการพูดถึงหลักการทั่วไปในการต่อลงดินโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากผมลือชัยทองนิลขอบคุณครับ